รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Maxmotor
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับสู่รายการ Maxmotor ขีดสัญญาณยนต์ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับรถยนต์ที่เรียกว่าเป็นรถ ที่รับความนิยมในโลกออนไลน์รุ่นหนึ่งนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ เป็นรถยนต์จากประเทศจีนฮะ นี่คือ HAVAL 6 นะครับหรือ HAVAL 6 ครับ เป็นรถยนต์ของบริษัทเกรทวอลล์ มอเตอร์ประเทศไทยที่ นำมาผลิต ที่โรงงานที่จังหวัดระยองแล้วก็เตรียมจะทำตลาดในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้นะครับ นอกจากนี้จะมีเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจที่รายการ Maxmotor นำมาให้ได้ชมกันนะครับ
Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ครับถ้าจะพูดถึงตัว segment ของตัว SUV ที่ HAVAL 6 มาทำตลาดนะครับ นี่เป็นรถยนต์ขนาด Compact SUV นะครับถ้าเทียบกับก็เป็น ใน รถใน segment เดียวกับพวก Honda CR-V นะครับ Mazda CX-5 นะครับ แล้วรวมถึงตัว MG HS ที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับเพราะว่า HAVAL 6 ตัวนี้เป็นรถยนต์ไฮบริดรุ่นแรกที่จะเข้ามาทำตลาด ในส่วนของ Great Wall Motor ประเทศไทยนะครับ ตัวรถ ยังไม่ได้เปิดราคาอย่างเป็นทางการนะฮะมีการเดาไปต่างๆนานา นั่นแหละครับมันจะอยู่ในช่วง เลนจ์เดียวกับ คู่แข่งแน่นอน ตัวนี้เป็น SUV ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีแล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้า รวมกันของแรงม้าก็ประมาณ 230 กว่าแรงม้านะฮะ สิ่งที่เราจะสร้าง ให้มีความน่าสนใจในตลาดก็คือ การที่ HAVAL นอกจากเป็นรถไฮบริดแล้วเนี่ย HAVAL ขายในเรื่องของเทคโนโลยีการเชื่อมต่อนะครับ ระบบต่างๆที่เข้ามาเสริมช่วยให้คุณขับขี่ได้ ปลอดภัยแล้วก็ มี สุนทรีในการขับมากขึ้นมีความ ใช้งานได้ง่ายอย่างเช่นพวกระบบถอยจอดนะครับหรือแม้กระทั่งระบบความจำในการถอย หมายถึงว่าเวลาคุณเข้าไปในพื้นที่ที่ ค่อนข้างจะแคบ คุณถอยกลับออกมาเนี่ยคุณสามารถใช้ระบบนี้ถอยกลับออกมาโดยที่ไม่ต้อง ควบคุมอะไรเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ย สิ่งที่เขาพยายามจะบอกว่ามันเป็นรถที่มีความ เฉียวฉลาดนะฮะก็คือพวกชิปต่างๆที่ใส่เข้าไปเพราะว่า ตัวนี้เนี่ย ทำตัวเหมือนกับมือถือแล้วนะฮะ คือมีการอัปเดตระบบต่างๆแบบอัตโนมัติด้วย ถ้าเป็นย้อนหลังสักประมาณ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยรถพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราจะ มีการ ปรับในเรื่องของซอฟต์แวร์ต้องไปที่โชว์รูม สิ่งที่ HAVAL หรือว่า Great Wall Motor บอกก็คือตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองฮะมีชิปมีอะไรแล้วก็สามารถที่จะ อัปเดตเฟิร์มแวร์ของมันเองนะครับ ครับตัวนี้เนี่ย ผมว่าปลายทางของเขาเนี่ย นั่นนะครับมันจะพัฒนาไปสู่รถยนต์ที่เรียกว่ารถพลังงานไฟฟ้าหรือรถ EV นะครับ ตัวนี้เป็นเหมือนกับตัวเอามาคั่นกลางนะครับในช่วงการเปลี่ยนถ่ายก็คือแทนที่จะเป็นเครื่องยนต์ สันดาปภายในอย่างเดียวก็ นำเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ามาร่วมด้วยก็เป็นไฮบริดแต่ว่าก้าวต่อไปของ HAVAL แน่นอนครับมันจะก้าวสู่รถไฟฟ้าแน่นอนแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะทำตลาดในเมืองไทยซึ่ง ตัวนี้เป็น generation ที่ 3 นะครับเพิ่งเปิดตัวโมเดลนี้เพิ่งเปิดตัวเมื่อปีที่แล้ว 2563 นะครับเพราะนั้นก็เรียกว่าเป็นโมเดลที่ยังใหม่อยู่นะครับยังอยู่ถ้านับอายุการใช้อายุในตลาดของมันเนี่ย โมเดลนี้ต้องทำตลาดไปจนถึงปี 567 นะฮะ ที่มัน เรียกว่า ว้าวก็ได้ฮะเพราะว่า สิ่งที่คุณบอกว่ามันคือรถจีนเนี่ยถ้าคุณเข้ามาข้างในปุ๊บเนี่ย ความรู้สึกของคุณจะเปลี่ยนไปทันที ตำแหน่งที่นั่งนะครับ มัน พอเรามองออกไปในทุกมิติของรถนะฮะ มันทำให้ความ เรียบง่ายแบบมีเทคโนโลยีนะฮะ หน้าจอแน่นอนคุณจะไม่เจอแบบเป็นหน้าจอที่เป็น ของรถยนต์ในยุคนี้แน่นอนมันเหมือนรถยนต์ในยุคหน้า ยุคอนาคตแล้วนะครับ จอตรงกลางกับจอตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วพอมันทำให้เราเหมือนว่าเรา นั่งอยู่ใน คอมของเกมแล้วนะคุณผู้ชมครับ ตำแหน่งเกียร์ก็แสนจะเรียบง่ายฮะไม่มีคันเกียร์อีกแล้วนะครับเป็นปุ่ม และตัวหมุนแล้วนะครับ พื้นที่ใช้สอย อาจจะดูค่อนข้างเทอะทะนะถ้าเกิดเข้ามาอยู่ในช่วงแรกแต่ว่า คุณผู้ชมลอง เข้ามาสัมผัสแล้วจริงๆเนี่ยมันมีพื้นที่สำหรับใช้งานได้เยอะทีเดียวนะครับ ช่องในการเก็บ อะไรนะสิ่งของต่างๆนะช่องใส่ ขวดน้ำหรือช่องว่างต่างๆที่ตรงนี้ที่คุณสามารถที่จะมาใช้งานได้ประโยชน์ของมันอะ วางของอะไรได้ก็พอสมควรเลยนะครับ ครับแล้วแน่นอนต้องมีแน่นอนครับรถในกลุ่มนี้นะครับต้องมีซันรูฟนะครับแล้วก็เป็นซันรูฟที่เรียกว่าเป็น panoramic sunroof ก็คือซันรูฟค่อนข้างจะใหญ่นะฮะ มัน มองถึงความ อิสระนะฮะเพราะว่าคนใช้ซันรูฟก็จะมองในเรื่องของ มุมมองที่กว้างการสามารถมองได้ อิสระในการ ขับขี่มากขึ้นนะฮะ ถ้า จะพูดถึงคนใช้รถหรือคนที่จะเลือกซื้อรถในปัจจุบันเนี่ย ผมเข้าใจว่า เรื่องของ กำลังเครื่องยนต์ขนาดเครื่องยนต์ผมว่าเป็นสิ่งที่คนจะ ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ละนะฮะเพราะว่า เราส่วนใหญ่รับรู้แล้วว่ารถเครื่องยนต์ที่ไม่ใหญ่นะฮะ มีการใช้เทอร์โบเข้ามาช่วยทำให้มันมีกำลังสูงขึ้นเทียบกับรถขนาดใหญ่เครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะครับหรือเป็นเครื่องยนต์ขนาด กำลังดี 1,500 ซีซี 1,800 ซีซีแล้วเสริมด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากลายเป็นไฮบริด มอเตอร์ไฟฟ้าช่วยในการสร้างกำลังขึ้นมาและยังสามารถที่จะ ทำงานด้วยระบบไฟฟ้าวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าด้วยก็จะเป็นช่วยในเรื่องของความประหยัดและกำลังเพราะฉะนั้น รถใน segment นี้นะฮะ กำลังแรงม้าเนี่ยผมไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยนะฮะ เพราะว่าอย่างคันนี้ก็200แรงม้ากับตัวรถขนาดนี้มันก็คงจะสบายๆอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ ผมว่ามันกำลังแข่งขันกันอยู่นี่ก็คือความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับ ความปลอดภัยนะครับแล้วก็ นั่นนะครับเมืองไทยเราต้องเน้นที่ความหรูหรานะครับ
Maxmotor
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda CX-30 หนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda CX-30 หนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
Maxmotor
มิตซูบิชิ ปาเจโร่สปอร์ต ทุกจุดหมายมีความหมายมากกว่าเดิม
สนับสนุนโดยโครงการที่ดินจัดสรรวิวสวยเหมาะกับการพักผ่อนและทำสวนเกษตรอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีติดต่อคุณ1 081 848 9791
งานนี้ต้องรออีกสักพักหนึ่งฮะถึงจะได้รู้ว่า ราคาจะเป็นเท่าไหร่แล้วก็ พอขับแล้วจริงๆเนี่ยมันดีขนาดไหนครับ นั่นนะครับรถยนต์ไฮบริดนะครับเครื่องยนต์จะอยู่ข้างหน้าแน่นอนครับมีมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์สันดาปนะครับ ข้างหลังนะครับจะเป็นพื้นที่สำหรับ เก็บ แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ เพราะฉะนั้นรถยนต์พวก S พวกที่เป็นไฮบริดส่วนใหญ่เนี่ย จะต้องเสียสละพื้นที่ส่วนหนึ่งในการเก็บแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่สำหรับเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ อย่างที่เห็นครับ ตัวนี้ก็จะถูกวางไว้ด้านหลังนะครับน้ำหนักของตัวแบตเตอรี่จะถูกถ่ายไว้ด้านหลังนี้ซึ่ง ตรงนี้ก็จะมีทั้งแบตเตอรี่ของรถด้วยนะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะมีระบบที่เรียกว่าระบบระบายความร้อนนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่พวกนี้ จำเป็นอย่างยิ่งครับต้องมีสิ่งพวกนี้เพราะว่า แบตเตอรี่ถ้าเกิดร้อนมากๆเนี่ยทำให้ มีปัญหาทั้งเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าและตัวแบตเตอรี่เองนะครับ ครับอย่างที่เห็นครับว่าตรงแผงกลางคอนโซลเนี่ยมันจะดูค่อนข้างใหญ่นะฮะแต่ว่ามันใหญ่แต่มันก็ยังมีทำพื้นที่ว่างสำหรับคุณผู้ชมสามารถจะวาง สัมภาระต่างๆได้นะฮะทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่แก้วน้ำหรือว่า จะเป็นกระเป๋านะครับ ในตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับการชาร์จมือถือแบบไวเลสด้วยนะครับ อยากรู้เหมือนกันครับว่าตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ฮาวาบอกก็คือ ตัวของ กล้อง360องศา ซึ่ง เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้รถมันค่อนข้างจะจำเป็นมากกับรถในทุกวันนี้ฮะเพราะว่าหนึ่งคือรถคันนี้ใหญ่และค่อนข้างจะสูง จุดอับสายตาค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ เพื่อความปลอดภัยนะฮะมีกล้องรอบทิศทางผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ทำให้เราสามารถมอง ทุกอย่างรอบคันได้ก่อนที่จะออกรถจะถอยอะไรต่างๆนะครับ ฮาวอออกแบบ ได้ ก็เรียกว่า ก็จะล้ำยุคไปแล้วนะครับมองข้ามช็อตไปต่างๆแล้ว วันนี้เรามา สัมผัสรถ ใน การที่จะได้ดูแค่ มุมมองนะครับยังไม่ได้ถึงกับการ ไปทดสอบนะครับแต่ผม ช่วงที่ผ่านมานะครับเท่าที่รับรู้มาเนี่ยก็คือรถคันนี้ถูกนำมาทดลองวิ่ง ในทุกสภาพถนนพื้นที่ทั่วประเทศแล้วนะฮะ ไม่ต่ำกว่า 4-5 เดือนนะครับมีการทดลองวิ่งแล้ว ผลการขับขี่ผมยังไม่มั่นใจว่า จะเป็นยังไงบ้างแต่ผมคิดว่า ด้วยความที่มันจะเป็นรถใหม่อยู่นะฮะ อุปกรณ์ต่างๆผมว่ามันก็น่าจะใช้งานได้ดีระดับหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วก็ ในเรื่องของ ข้อจำกัดต่างๆสำหรับตัว HAVAL เนี่ย ยังมีในเรื่องของศูนย์บริการและผู้แทนจำหน่ายที่ทาง Great Wall เนี่ยยัง ไม่ชัดเจนมากนะครับเพียงแค่บอกว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับซึ่งเข้าใจว่าเร็วๆนี้เนี่ยทาง Great Wall ก็จะประกาศอีกครั้งหนึ่งว่า ศูนย์บริการที่เปิดที่บอกว่าจะมีทั้งหมด20 กว่ารายหรือ30 กว่ารายทั่วประเทศนะฮะจะมีใครบ้างนะครับ ครับสำหรับ Great Wall กับรถยนต์ HAVAL 6 ตัวนี้ ก็ ต้องถือว่า สร้างความประทับใจในระดับหนึ่งในการสัมผัสครั้งแรกนะครับ ส่วน การขับขี่จะเป็นอย่างไรเนี่ยผมว่าเดี๋ยวคงจะมีโอกาสได้ทดสอบอย่างเป็นทางการบนท้องถนนเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงเนี่ยตัว HAVAL เนี่ยนั่นนะครับจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ มีความน่าสนใจนะครับ หลายคนก็ยังรออยู่นะครับแต่ว่า งานนี้ต้องรออีกสักพักหนึ่งฮะถึงจะได้รู้ว่า ราคาจะเป็นเท่าไหร่แล้วก็ พอขับแล้วจริงๆเนี่ยมันดีขนาดไหนครับ
Maxmotor
Keep challenging for more freedom to explore.
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
คนแบบนี้ ไม่เคยยอมอะไรง่ายๆ ชอบฟังแต่เสียงหัวใจเต้นแรงๆ มองทุกเรื่องเป็นสิ่งท้าทาย อยากได้ก็ลงมือทำจนกว่าจะพอใจ พร้อมกับทุกด้านของชีวิต All New Mazda BT50
Feel the drive.
Keep challenging for more freedom to explore.
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda CX-30 หนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
Maxmotor สนับสนุนโดยโครงการที่ดินจัดสรรวิวสวยเหมาะกับการพักผ่อนและทำสวนเกษตรอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีติดต่อคุณ1 081 848 9791
1 ปีเนี่ยเราเสียแค่100 บาท
ครับ
100 บาทจริงๆนะฮะ
ครับพี่เต้แนะนำคันนี้คือรถที่ยังไงครับเนี่ย
ครับคันนี้คือรถเป็นรถมือสองนะฮะแต่ว่าเป็นปีค่อนข้างใหม่ก็จะเห็นว่าโฉมมันก็ค่อนข้างดูใหม่แล้วก็สภาพมันก็ค่อนข้างดูจะแบบดีเลยล่ะรถคันนี้นะครับ
อันนี้มือสองจากที่
อันนี้มือสองจากอังกฤษครับ
อ๋อนี่คือนำเข้าจากอังกฤษเลยรถมือสองมาแล้ว
คันนี้ใช่ใช่
ก็มาถึงที่โรงงานนี้พี่เต้ก็ทำการ
ใช่
ปรับแต่งใหม่
ใช่ครับผม
สีด้วยอะไรด้วยทั้งหมด
ขัดสีเคลียร์สีเก็บอุปกรณ์แตกหักเสียหายเปลี่ยนระบบไฟระบบน้ำใส่เครื่องปั่นไฟใส่แบตลิเธียมใส่กันสาดพูดง่ายๆคือ แทบจะใช้แค่โครงของเขาเลย
อื
ครับผม
โครงนี่ก็คือแชสซีล้อ
ก็เช็คหมดลูกปืนล้อผ้าเบรกทุกนี้ต้องเปลี่ยนใหม่หมด
โครงเนี่ยก็ของเขามาแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยพี่เต้มาบิ้วใหม่ทั้งหมดให้มันดู
ครับ ใช่ ใช่
อันนี้มึงเหมือนรถใหม่มากเลยนะดูคือรถใหม่
ใช่ ใช่ครับผม
ข้างในมีอะไรบ้างอ่ะ
อ้าวลองไปดูข้างในกันโอเค
อันนี้คือรถบ้านแบบเขามีเรียกขนาดไหมเขาเรียกขนาด
คันนี้ไซส์เรียกว่า21ฟุตนะครับมันจะมีขนาดมีปีมียี่ห้อนะครับครับผมรถบ้าน
กี่ ครับ ครับ อือฮึ ซึ่ง21ฟุตนี่คือขนาดใหญ่กลางเล็ก
กลาง
อ๋อขนาดกลาง
21ฟุตเรียกว่ากลางกันเพราะว่าขนาดเล็กสุดเนี่ยก็ตั้งแต่10กว่าฟุตต้นๆ
ครับ
ขนาดใหญ่สุดก็ไป20ปลายๆถึง30ครับ
อืม อย่างคันนี้20 กว่าฟุตเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เขาใส่ได้เท่าไหร่บ้างอย่างเช่นมีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะ ครับครับคือในสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยของรถบ้านเนี่ยมันมีเท่ากันหมดล่ะ ตู้เย็นเตาอบเตาแก๊สไมโครเวฟห้องน้ำห้องนอนแต่ว่าคันเล็กคันใหญ่เนี่ยมันก็จะแบ่งด้วยไซส์
อืม
อย่างคันนี้เนี่ยก็มีครบเลยมีตู้เย็นนะฮะมีที่ล้างจานมีเตาแก๊ส มีเตาไฟฟ้ามีไมโครเวฟ
อ่า อ๋อ
มีแอร์
อืม
นะฮะมี ห้องนอน
ครับ
เนี่ยข้างในก็จะเป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำ
อย่างเงี้ย นี่ฮะ
โอ้โหอาบน้ำได้ด้วย
อาบได้ด้วยเข้าส้วมได้จริงนะครับใช้งานได้จริงไม่ต้องใช้แบบว่าต้องไปใช้ข้างนอกอะไรไม่ต้อง
อืม อือฮึ
ในเวอร์ชันที่เราทำเนี่ยใช้ได้จริงเลย
อืม
นะครับ
รถบ้านเนี่ยถ้าสมมติว่า ละต้องลากไปเนี่ย
ครับ
คนสามารถใช้ชีวิตอยู่ในรถบ้านตอนที่ลากได้ไหม
เรียนว่าผิดกฎหมาย
ครับ
แต่ว่าในมุมของการนั่งเนี่ยช่วงล่างเนี่ยเขา ก็มีโช้คมีช่วงล่างที่เรียกว่า torsion beam
ครับ
การลากไปไม่ก็มีก็แบบมีนุ่มนวลเหมือนเรานั่งท้ายรถกระบะ
ครับ
แต่ว่าประเทศไทยคือผิดกฎหมายห้ามโดยสาร
อืมอืม
ระหว่างลากจูง
อือหือ
ครับผมถ้าจะโดยสารก็ต้องมอเตอร์โฮม
แต่ถ้าแปลว่า ระหว่างการเคลื่อนย้ายรถบ้านแบบนี้เนี่ย
ครับ
ก็คือเคลื่อนย้ายอย่างเดียวแต่ว่าอาจจะโดยสารไม่ได้
ครับถูกต้อง
อาจจะโดยสารไม่ได้แต่ถ้าโดยสารน่ะผิดกฎหมาย
ใช่ใช่ถูกต้อง ผิดกฎหมายครับ
ครับผม
ครับผม
แล้ว การที่จะลากรถบ้านรถที่จะมาลากรถบ้านจาก22 ฟุตเนี่ย ต้องรถใช้รถเท่าไหร่ได้บ้างอะครับรถเก๋งปิกอัพได้ไหม
คือจริง คือจริงๆแล้วเนี่ย จำนวนฟุตเนี่ยไม่ได้เป็นตัวบอกว่ารถคันไหนจะลากได้ตัวที่เป็นตัวบอกคือน้ำหนักของรถคาราวาน
ครับ
บวกกับน้ำหนักของรถคันหน้า
ครับ
มันต้องมีเหตุมีผลสมกันหมายความว่ารถคันหน้าเนี่ยต้องหนักกว่าคันที่จะโดนลาก
อ่า ครับ
แล้วคันหน้าเนี่ยเครื่องยนต์ CC ก็ต้องมากพอที่จะลากรถคันหลังไปได้
ครับ
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะบอกว่าเอารถอะไรลากได้เนี่ยต้องรู้ก่อน
ครับ
ว่าเราจะลากรถอะไรอย่างเช่นคันนี้
ครับ
เนี่ยขนาด21ฟุต
ครับ
น้ำหนักประมาณ 1,200 กิโลกรัม
ครับ
คันนี้รถเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีหนักสัก ตันไปปลายหรือ2ตันก็ลากได้แล้ว
อ
ครับ
อย่างเงี้ยคืรับผม
ม
อืม
แล้วรถคันนี้ก็มีระบบเบรกด้วย ครับ
เพราะฉะนั้นรถบ้านเนี่ยถ้าบัวพอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็เราไปจดทะเบียนกับขนส่ง
ใช่ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับแล้วก็ต้องระบุว่าน้ำหนักเท่าไหร่อะไรยังไงยาวเท่าไหร่อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะว่าช่วงล่างแบบไหน
ใช่ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง ครับ
อันนี้พี่เต้ให้บริการตรงนี้ได้ไหมผมก็ซื้อบ้านซื้อรถเสร็จ
ใช่อันนั้นผมจัดการให้อยู่แล้วใช่ฮะในส่วนของผู้ขายอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เดือนที่ รถบ้านเนี่ยเสียภาษีเท่าไหร่เวลาต่อปีเสียภาษีปีอ่ะเหมือนรถเก๋งไหม
อ่า ภาษีต่อปีฟังแล้วจะตกใจปีละโอ้ยโอ้ยังไม่ได้พูด
ฮะ ยัง
<laughs> 1 ปีเนี่ยเราเสียแค่100 บาท
ครับ
100 บาทจริงๆฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ภาษีปีละ
รถอีโคคาร์เนี่ยเขาเสียภาษีกันปีละประมาณพันหรือ900หรือ800
ครับ
900หรือพันเนี่ย
ใช่ครับผม
รถบ้านเนี่ยใหญ่กว่านั้นเยอะ
ครับรถบ้านในเหตุผลเพราะเมืองไทยเราเสียภาษีในอิงตามซีซีรถ
ครับ
แต่อันเนี้ยไม่มีเครื่องยนต์
อ
ครับ
มันืก็เลยเป็น0ซีซี
ม
มันก็เลยเสียแค่100
อ๋อ
บาท
อืม
ค่าอะไรอ่ะ
ก็ค่าภาษีเนี่ยแหละฮะค่าภาษีเนี่ยแหละฮะต่อภาษีเนี่ยแหละฮะ
ค่าถนน ราคาเดียวกับค่าโทรศัพท์สมัยก่อนนะค่าบริการอะไรเดียวโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับ
<laughs> ครับแต่ว่าเวลาต่อภาษีเราก็ต้องมีต่อพรบนั้นก็จะจ่ายกันต่างหากก็ประมาณ500-600 บาทไปแต่ว่าโดยส่วนภาษีที่ลงในเล่มหลังเล่มเนี่ย100 บาท
อ
ครับ
ครับเอางี้นะ
ืม
ลองตัวอย่างแล้วกันนะอย่างเช่นคันนี้นำเข้ามาเป็นรถมือสองเพราะพี่เต้บิวทั้งหมดแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
คันนี้ราคาเท่าไหร่
อย่างคันนี้เนี่ยตัวรถเนี่ย600,000
ประมาณ
กว่าบาท
ครับ
และในส่วนตกแต่งเนี่ยก็แต่งไปอีก200,000 กว่าบาท
ครับ
ก็จะเป็น800,000 กว่าบาท
ครับ
แต่ในรถบ้านจริงๆที่เราขายกันอยู่เนี่ยก็จะมีตั้งแต่300,000 400,000 แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ
อย่างนี้ขอให้พี่เต้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยได้ไหมคะเผื่อมีใครสนใจอยากจะได้รถบ้านเนี่ยต้องติดต่อสั่งซื้ออะไรทางไหนยังไง
ครับ ในช่องทางการติดต่อหลักๆของเรานะฮะก็ search คำว่า คลาสสิกคาร์คาราวานนะฮะในทุกๆช่องทางนะครับถ้าตัวเว็บไซต์ก็ www.classiccar-caravan.com ในส่วน Facebook ก็ search คำว่า คลาสสิกคาร์คาราวานได้ทั้ง2ภาษาก็จะเจอพวกเรานะครับผม
ค่ะโอเคก็คือทั้งธุรกิจรีสอร์ทแล้วก็ทั้งประกอบรถบ้านเลยค่ะโอเคได้ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เต้มากนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่แล้ว ครับผม ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการ Maxmotor ของเรานะครับครับแล้วก็อย่าลืมนะครับต้องดูแลสุขภาพกันให้เยอะๆนะครับ พกแมสนะครับมาล้างมือรักษาระยะห่างนะครับแล้วก็ใครที่มีโอกาสก็ฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็เราจะได้ผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับจะได้กลับไปใช้ชีวิตปกติได้นะครับ พบกับรายการเราทุกวันพุธเวลา 5 ทุ่มนะครับที่ช่อง 5 นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ